บ้า ดูดิ นี่
Crash against the tide. The waltz of the undertow is a sight to behold.
ก็มาดิก็ชนแค่นั้นแหละก็ถ้ากล้าชนก็กล้านะเอา
Into the depths.
รีเทเกียวไถเข้ามาทำไมวะ
กล้าจริงๆกล้าไปบ่
<laughs> เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
Into the depths. Tide claims all.
จอนอยู่ไหนอะจอนอะจอน
Drown in your sins.
ขอแบบเจอ
Into the depths.
ปึ๊บ
Claims all.
ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ กูไม่ยิงแล้วกูจะเดินสวยๆนี่แหละ
A wandering death.
โอ้ยบักบ่มีประโยชน์เอ้ย
พี่ถามมันสิหมั่นไส้อะไร Lesly
Once lavish warriors, now filled with death.
ยากไอ้น้องยากไอ้น้องเจอจุกยากยาก
I shall bring an elegant
โอ้ยแล้วเขาก็รู้อีกว่ากูอยู่ไหน
sinful struggle.
ไม่
Claims all.
เพื่ออะไรกูเล่นเพื่อ
Into the depths.
กูจะซูมมึงกูจะซูมมึงมาดิ นี่ไงตายไปซะตายไปซะ
Ages.
สมแน่มึงตายไหมมึงต้องโดนคนอย่างมึงต้องโดนกู
จะได้ยิงไหมพี่
Into the depths.
ไม่ ทีมอยู่ไหนทีมอ่ะกูโคตรร้ายโคตรร้ายโคตรร้าย ยากไอ้น้องโอ้ยากยาก
Into the depths.
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยมึงสิตุยน้ำกูสองคนนี่ถอย skin แพ็คคู่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย45องศา เล็งหาไม่มีเปิดเรดาร์ก่อน เจอแล้วบักชูยากไอ้น้อง นี่ flicker โยกเพื่ออะไรเมื่อกี้เสดิร์ด นี่ไงนะเดี๋ยวรู้เรื่อง นี่ครับรู้เรื่องครับ
Make each shot count.
น่าจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้กับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดี
Into the depths.
Run.
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ดูขึ้นหลายแต่ว่า
The drowned dine alone.
ยากไอ้น้อง อย่า
You have been slain.
โอ้ อะไรวะ
Defeat.
โอ้ดีนะกูไม่ทองแดง สภาพ